ดูแบบไม่ได้
พร้อม
ใช่นี่ ก็คือ เอาจริงเอาจัง โอ้ทนไม่ไหวแล้ว
เจอเคนวินแน่นอน
ทำไมพ่อไม่เอาคาเมน
เดี๋ยวเอาเคนวินก่อนพ่ออยากเล่นเคนวินมานานแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อุ้ยตัวจิ๊บเดียวเอง
<laughs>
มาดูกันว่าใครจะได้
เท้าไฟ
เดียว
เล่นก่อน
เราโดนเท้าไฟตลอดเลยนะ
เดียวเลยพ่อ เอาเนี่ย
ได้เล่นเป็นคนที่สี่ Double 10สร้างแลนด์มาร์ค 3สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
เดี๋ยวไปถึง
Double 8
เอื้อ
หยุดพักก่อนนะ
โอ้ ไม่ได้เล่นแล้ว
Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
พ่อ มาใกล้ๆเร็วพ่อ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ทำไมพ่อไม่สร้างหลุมดำไว้ตรงเมืองเดทเลย
สร้างแลนด์มาร์ค Double 2
ยกเลิกพ่อแล้วพ่อ
ตกพื้นที่พิเศษ
ไปเพียงพ่อ เมืองที่ตั้งไฟใหม่
หืม เหรอ
วางไว้ตรงนี้
เอา ดึงมาให้หมดเลย
สร้างแลนด์มาร์ค
มันไม่มา มีแต่สายไหมมาคนเดียว
ไอ้ไม่มานี่ไงพ่อขโมยการ์ดมันก่อนเลย
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน เย้
เอามันมี เครื่องรางถอยหลัง
ไม่ มันเป็นสายไหมเลย
เหรอ
สร้างแลนด์มาร์ค
อันนี้หิมะ
เดี๋ยวไปตู้มก่อน
5ตกพื้นที่พิเศษ
มันลูกกระตุนแล้ว ดึงไหมมันจะถอยมาไหมถอยมาแล้ว ขโมยการ์ดมันให้หมด นี่อีกอันนึงมันก็จะขโมยมาเหมือนกัน เฮ้ยเจอเพนกวินเข้าไป กับเจอน้ำแข็งของ
เอ้ย
ไอ้เจ้าหุ่นเข้าไป
มันมีแค่เป็น
เจ๋งอะ
นั่นไงถอยมาแล้ว ขังเลยนี่ไง
เย
โอ้้นี่ก็ยังไม่กินพออ่ะ
ไงล่ะ
หนูยังไม่ได้จัดการเลย
อืม นี่ไง ดึงไปนู่น
พามันไปเอา
พามันไป
เที่ยว แล้วหนูก็ได้
ใช่พ่อพามันไป <laughs> เพราะมันตกหิมะหนูไง
9
ที่จะออก
ไอเกตามันโดนนั่นอยู่มันโดนขังฟองสบู่อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
อืม
เดี๋ยวฟองสบู่มันก็แตก
เรียบร้อยมันก็โดนสมุดธนาคารพ่ออีกที ถ้ามันได้ double นี้เรางานเข้าเลยนะมันจะไปขโมยเงิน
ยอด ตกพื้นที่พิเศษ
ตู้
เออเก่งมากตู้มันอย่างนั้นแหละ
ขอเพียงบาทเดียวขอเพียง
ยาก <laughs> เออ
เปิดพิธีมอบรางวัล
ดูดมันไปไหม
ไป
เย
เรียบร้อยบ๊าย้บาย โอ้กระจ๊อก
ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน